เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง จุ่มบักใหญ่จ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดไข่เนาะจ้ะ พี่น้อง ได้อยู่ข้างทาง ล้างแล้วเรียบร้อยนะจ้า เป็นจุ่มเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง ได้แจ่วอยู่นะจ๊ะ เห็ดไข่ก็ได้ นี่แม่นเบิดจ้ะนี่นะ ก็สิเป็น ส่วนมากสิเป็นเห็ดดังงัวดำนะจ๊ะ แล้วก็มีเห็ดปวกนะจ๊ะพี่น้อง ก็ลองไปเบิ่งกันนะจ้า พิกัดกะถ้ำผาขามนะจ๊ะ สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่องทางไทวังสะพุงนะจ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ มื้อนี้มาอยู่ทางถ้ำผาขามพี่น้องจ้ะ อยู่ทางอำเภอนาด้วงนะจ๊ะ มาจ้า มาลุ้นนำกันนะจ้า ว่าสิมีบ่นะจ๊ะ พ้อแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดดังงัวนะจ๊ะ ดังงัวขาว ดังงัวเหลืองจ้ะพี่น้อง ฝนตกใส่จ้ะ หาได้จักหน่อย มีฮอดเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง เห็ดดังงัวอีกแล้วจ้ะ บานแล้วจ้ะพี่น้อง ดังงัวดำจ้ะพี่น้อง แม่นะว่าเห็ดเผาะ กำลังปุขึ้นมา เป็นขี้ทรายจ้ะพี่น้อง ฝนตกแฮงอะของพี่นะ เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง เห็ดดังงัวจ้ะ บานแล้ว เป็นตัวฟ้อพร้อม
อุ้ย ได้อยู่
ปวกจ้ะพี่น้อง จีเดียว จุ่มหนึ่งจ้ะ กำลังสิโผล่จ้ะพี่น้อง ดำปิ๊ๆ โอ้ เห็ดตึกน้ำฝนจ้ะพี่น้อง เปื่อยเบิดเนาะจ้ะ เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง นี่ บง จงไว้ให้ เบียดตาเขาเจ้าพี่น้อง
นี่ฝนตก โอ้ พี่น้องเขาเจ้าเอานะ บ่แม่นดอกเดียวเพียวๆ
แล้วจ้ะ พี่น้อง เฒ่าหมดนะจ๊ะ เอาเนาะ เฒ่า เห็ดหยังพี่น้อง เห็ดไข่ลิ เห็ดไข่จ้ะ เบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดถึกฝนเนาะจ้ะ บ่งามปานใด แต่กะคันล้างก็คือสิงามอยู่เนาะจ้ะ เห็ดน่าจะหากะออกเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกบานออกก่อนก็มีเนาะจ้ะ แต่ว่าดอกจุ่มๆ ที่กำลังโผล่ดินแตกขึ้นมาก็มีอยู่เนาะจ้ะ ลองหาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ลองมาหาเบิ่ง ผู้ใดอยากมาก็ได้ อยู่ถ้ำผาขามเนาะจ้ะ ทางนาด้วงจ้ะ เดี๋ยวแอ้วไปหาต่อก่อนเนาะจ้ะ เห็ดอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่เนาะจ้ะ พี่น้อง ได้อยู่ข้างทาง จุ่มนั่นจ้ะ บ่ค่อยมีนะจ๊ะพี่น้อง หาอวยแล้วจ้ะ เห็ดแป้งบ่พี่น้อง เห็ดไข่ก็ เห็ดไข่จ้ะ เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง จุ่มบักใหญ่จ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดไข่นะจ๊ะพี่น้อง เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง จุ่มน้อยพร้อมจ้ะ เบิ่งของเพิ่นจ้ะ แต่เห็ดไข่อ้อยต้อย
พูดหน่อยลูก หลานนั่นนะจ้ะ ไอ้อีกคือเก่าแล้วก็เขาก็บ่ได้กิน คันแม่บ่ได้มาหาให้นะ
เป็นเห็ดไข่นะจ๊ะ
เอาเบ็ดกูเนี่ย ไปบ้านเลย
มาเบิ่งผลงานเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็ตามสภาพเนาะจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนตก มันก็เลยเป็นเห็ดสีดำๆ สกปรกเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวฮอดบ้านก็สิล้างให้เบิ่งใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะจ้า นี่กะต่าผู้ไทก็เคิ่งต่าอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ล้างแล้วเรียบร้อยนะจ้า เป็นจุ่มเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง ได้แจ่วอยู่นะจ๊ะ เห็ดไข่ก็ได้ นี่แม่นเบิดจ้ะนี่นะ ก็สิเป็น ส่วนมากสิเป็นเห็ดดังงัวดำนะจ๊ะ แล้วก็มีเห็ดปวกนะจ๊ะพี่น้อง ก็ลองไปเบิ่งกันนะจ้า พิกัดกะถ้ำผาขามเนาะจ้ะ ใกล้ๆ กันกับถ้ำผาดำเนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็ได้แกงอยู่จ้า สวยงามนะจ๊ะ กำลังออกใหม่จ้ะพี่น้อง งามๆ จ้า